ไปแหละอีกหนึ่งค่าที่เราเกลี้ยงได้เล่าให้ฟังตอนแรกว่าที่พังงามีคุณยายไปเต้นใช่ไหมอ่ะนี่เขาว่าใจฟูนะคำนี้ฮิตกันว่างนี้แล้วนะคะก็มีภาพความประทับใจค่ะที่ว่าคุณยายเนี่ยขึ้นเวทีไปเพื่อจะขอร้องเพลงและกับรถจักรยานให้หลานค่ะด้านแม่ก็มีการขึ้นเวทีไปแข่งเต้นกันนะคะเพื่อที่จะมารับรางวัลให้ลูกนั่นเองค่ะ
ครับ อืม อืม
โดยกิจกรรมนี้วันเด็กที่ผ่านมา 13 มกราคม 2567 ค่ะภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์อำเภอเมืองพังงานายชิราวุธแก้วแทนายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราชในจังหวัดพังงาพร้อมด้วยกรรมการสมาชิกสมาคมก็ได้มีการเปิดเวทีจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ของสมาคมค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายสุพจน์รอดเรื่องณน้องคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนางสาวนิรชาบัณฑิตชาติรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงามาร่วมเยี่ยมชมด้วยพร้อมก็มีการจับสลากค่ะมอบของรางวัลให้กับเด็กๆก็มีของรางวัลค่ะมีว่าอีเป็นจักรยานแล้วก็ของอื่นอีกมากมายค่ะทำให้ได้รับความสนใจจากเด็กแล้วก็ผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมลุ้นรางวัลกันมัดเนียนเลยค่ะ
ครับนี่ในขณะที่บนเวทีน้องยิ่งคอมเมนต์ไหมมีการแสดงของเด็กๆนะแต่ว่านั่นแหละครับกับปรากฏว่ามีคุณยายท่านหนึ่งก็ขึ้นเวทีบ้างไม่ใช่แกอยากเป็นเด็กนะแก72 ปีแล้ว
ค่ะ
เพราะได้กับแกว่าอยากได้รางวัลสักชิ้นนี่เล็กด้วยการร้องเพลงโชว์หนึ่งเพลงนะคุณยายก็ร้องเพลงหัวใจคิดฮอดนะของเด็กจิตรกรแบบสดๆเลยจนจบเพลงนะครับเสียงดีเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับกรรมการสมาคมเวทีอย่างมากควักกระเป๋าเงินสดนะยายนี่อกรอยบอกยายว่าจะได้เอาไปให้ล้านเลยไปให้ล้านเลยนะคุณยายบอกว่าโคตรทิพย์นะเอาไปควักล้านที่บ้านสร้างความประทับใจแบบใจฟูกับทุกคนที่ร่วมกิจกรรมกันเลยนะ
เอา นอกจากที่จะมียายขึ้นไปร้องเพลงแล้วใช่ไหมก็ยังมีกิจกรรมการประกวดเต้นเผื่อลูกค่ะให้คุณแม่เนี่ยอันนี้ให้แม่ขึ้นไปเต้นนะแข่งขันกันเผื่อลูกนี่แหละค่ะโดยมีการเปิดเพลงมันๆเนี่ยให้เต้นด้านล่างกันก่อนนะอันนี้ภาพบรรยากาศคุณยายก่อนนะ
อืม อืม
กิจกรรมของแม่นี่คือเปิดเพลงให้แม่เต้นข้างล่างก่อนค่ะทีนี้แม่เนี่ยแม่คนไหนเต้นเข้าตากรรมการนี่ก็คือไปแข่งกันบนเวทีค่ะโดยแม่แต่ละคนเนี่ยปล่อยลีลาปล่อยไม้เด็ดกันออกมาอย่างสนุกสนานค่ะใครมีทายไร่งัดออกมาสู้กันแมทเลยสร้างเสียงหัวเราะให้กองเชียร์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะก่อนที่ผู้ชนะเนี่ยจะได้รับรถจักรยาน1คันนะคะรองชนะได้พัดลมแล้วก็ผู้เข้าร่วมแข่งขันก็ได้รางวัลให้ลูกไปทุกคนและนะคะ
อืม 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 นะครับนายชิราวุธแก้วแท้ แก้วสมาคมชาวนครศรีธรรมราชในจังหวัดพังงาได้จัดกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาตินี่แหละครับเป็นประจำทุกปีก็เพื่อสร้างความสุขรอยยิ้มให้กับเด็กๆและกับผู้ปกครองนะครับในโรงงานวันเด็กของจังหวัดพังงากิจกรรมนับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่หลายๆกิจกรรมนะที่ทางสมาคมจัดทำขึ้นเพื่อตอบแทนสังคมอย่างเสมอมานะครับนะ